ผมอยากให้ชาวนารุ่นใหม่ที่ว่า ยังไม่เคยทำ ลองวิธีเปียกสลับแห้งแกล้งข้าวผมว่าชาวนา ลองดูได้ครับลองดูว่า ลองดูสักแปลงหนึ่งหรือไงเนี่ยว่ามันจะ ได้ผลไหมแต่ผมลองแล้วมันได้ผลครับว่า เปียกสลับแห้งแกล้งข้าวเนี่ยจะทำอะไรทุกอย่างสบายหมดแม้แต่ใส่รองเท้าลงไปในนาก็ยังทำได้ถ้าเราใช้วิธีนี้ขอให้ชาวนาลองทำดูครับ เนี่ยใช้ท่อด้วยและใช้ท่อ ใช้ท่อดูระดับน้ำในพื้นนาเราถ้าว่าเกินสิบห้าเซนแล้วเราก็ถึงเอาน้ำเข้าแล้วฝังท่อลงไปในนาเราเนี่ยท่อตัวเนี้ยมันจะช่วยได้เราจะดูน้ำระดับน้ำว่ารากข้าวเรา ว่ามีน้ำ ถึงไหมเนี่ยเราดูได้เลยว่าเปียกไอเนี่ยสิบห้าเซนเราอ้าวเราเริ่มน้ำเข้าได้แล้วว่าน้ำมันไม่มีตอนนี้ในท่อเนี่ยเราจะดูง่ายว่าฝังท่อลงไปแล้ว
จกแล้วก็จกดินจกจดที่โคนไงขึ้น
อ่า แล้วเราก็จกฝังลงไปถ้าตอนมันเปียก
ประมาณ
เราก็ฝังไปกดลงไปแล้วก็ฟักดินขึ้นมาเนี่ยตัวนี้น้ำมันก็จะวิ่งเข้าเราก็จะดูแลดูน้ำระดับน้ำได้ใต้ดินว่า น้ำตอนนี้น้ำอยู่ระดับไหนแล้วครับ มันทำไม่ยากครับเนี่ยท่อตัวนี้มันใช้ท่อ พี วี ซี เราลงทุนไม่เท่าไหร่แล้วครับประมาณยี่สิบบาทไม่ เราทำเองได้เลยครับเนี่ยเราดูแล้วก็เราก็ปักดูแล้วก็ขอให้ชาวนาลองไปทำเองก็ได้มันใช้ เนี่ยตะวันเจาะได้เลยเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากแล้วครับทำง่ายขั้นตอนง่ายมากครับ
ยาวสามสิบเซน ความสูงความยาวท่อประมาณสามสิบเซน